ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดครับประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าชี้ขาดไทยทำถูกครับเพราะล่าสุดนั้นตีแตกแล้วถล่มฮุนเซนทำเอาเขมรล่มทั้งระบบพร้อมกับเกาหลีนั้นยื่นคำขาดตัดงบหมื่นล้านสหรัฐยึดงบแสนล้านบาทและรายงานที่โด่งดังทั่วโลกครับสหรัฐอเมริกานั้นมีมติออกมายึดทรัพย์มือขวาของฮุนเซนเนี่ยถึงห้าแสนล้านบาทโอ้โหเยอะมากนะครับเยอะจริงๆแล้วตอนนี้มันก็ยิ่งทำให้ฮุนเซนนั้นจนตรอกเข้าไปอีกบวกกับสิ่งที่ไทยเราทำเนี่ยทั้งเรื่องของการถล่มเรื่องของการปิดด่านคือทำถูกทุกอย่างเลยนะครับมันเป็นวงล้อเดียวกันกับการที่เกาหลีถล่มแบบนี้หรือว่าสหรัฐถล่มแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาอัปเดตเรื่องราวรายงานล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นร้อนกันก่อนเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลยนะครับเมื่อสหรัฐมีการสั่งยึดทรัพย์บิตคอยน์ห้าแสนล้านบาทของเฉินจือครับสแกมเมอร์ของเขมรเองซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปเป็นมือขวาของฮุนเซนถึงขั้นมอบยศให้เลยนะครับกลายเป็นว่าท่อน้ำเลี้ยงแตกเพราะกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนั้นสั่งยึดบิตคอยน์ห้าแสนล้านโดยออกมาชี้แจงนะครับว่าเปิดศูนย์หลอกลวงสแกมเมอร์ในเขมรสมคบฟอกเงินอัยการชี้เนี่ยริบทรัพย์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยแล้วก็มีการออกมาแฉว่ามีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ทั่วกัมพูชาซึ่งก็เป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียกันเลยทีเดียวโดยในเนื้อหานี้ครับสหรัฐอเมริกาเขาก็บอกว่ามีการยึดบิตคอยน์มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ถือครองอยู่ในกระเป๋าเงินสดซึ่งถือว่าควบคุมศูนย์หลอกลวงขนาดใหญ่ในกัมพูชานะครับโดยสหรัฐเองก็ดึงกลับเรียกว่าเป็นแหล่งเชือดหมูโดยตัวของเฉินจือนี้ครับเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทและก็เป็นประธานบริษัท Prince Holding ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทข้ามชาติที่มีสำนักงานใหญ่อยู่กัมพูชาแล้วบริษัทนี้เนี่ยเติบโตแบบลับๆจนกลายเป็นหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติใหญ่ที่สุดในเอเชียซึ่งการฉ้อโกงของนายเฉินจือแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันให้อุตสาหกรรมผิดกฎหมายที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักและก็ก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยหลายพันล้านดอลลาร์รวมถึงในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาด้วยแล้วบริษัทของนายเฉินจือนี้ครับสามารถดำเนินธุรกิจไปมากกว่า สามสิบ ประเทศซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับจะบังคับใช้แรงงานเนี่ยอยู่ทั่วกรุงกัมพูชาเลยไม่ว่าจะเป็นการฉ้อโกงครับและก็ขโมยเงินหลายพันล้านดอลลาร์จากสหรัฐอเมริกาเองนี่นะครับเป็นสิ่งที่เกิดข่าวใหญ่มากๆนะครับกับช่วงเช้าของวันเพราะอย่าลืมว่านายเฉินจือคนนี้เนี่ยรายงานข่าวฉบับปัจจุบันครับก็บอกว่ามีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษากับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาหรือว่ามีบทบาทเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้มีอำนาจในกัมพูชาเองเพราะเฉินจือนี่เนี่ยเคยรับบทเป็นที่ปรึกษาแก่ฮุนเซนด้วยและก็มีความเชื่อมโยงมากๆทางการเมืองด้านอิทธิพลของเขมรเองถือว่าใหญ่มากนะโดยตอนนี้ครับนายเฉินจื้อเนี่ยก็มีการคาดการณ์ออกมาว่ายังหลบอยู่ในกัมพูชาและก็ไม่ถูกจับภายในประเทศกัมพูชาภายในเขมรเองฮุนเซนไม่มีทางจับแน่นอนโดยอาจจะสะท้อนถึงระบบก่อกลุ่มบางอย่างหรือว่าได้รับการปกป้องจากฮุนเซนเองอ้าวเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ลดทอนความน่าเชื่อใจของเขมรถึงแม้ว่าจะมีการเรียกร้องอะไรต่างๆนานาแต่พอข่าวนี้ออกไป สหรัฐเนี่ยถึงกับคว่ำบาตรซึ่งมันก็จะทำให้ภาพและก็แวดวงธุรกิจของเขมรเองครับกลายเป็นไม่มีใครที่จะกล้ามาลงทุนด้วยเอาง่ายๆเขมรอาจจะล่มสลายเลยก็ได้นะครับเพราะเป็นประเทศแห่งสแกมเมอร์ของจริงนี่เป็นการประกาศใหญ่จากสหรัฐอเมริกาครับที่เหมือนเป็นวงล้อให้ใจเราเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้มันคือสิ่งที่ถูกต้องครับทั้งเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์เรื่องของการอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราทำถูกมากๆแต่ก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่สหรัฐอเมริกาครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ยังเดือดแบบเลือดขึ้นหน้าเลยนะครับเพราะล่าสุดสสเกาหลีใต้ทุกฝ่ายเลยครับเรียกร้องใช้มาตรการทางทหารกับกัมพูชาพร้อมกับตัดเงินอุดหนุนซึ่งทั้งฝั่งฝ่ายค้านและก็ฝั่งรัฐบาลเกาหลีใต้เองก็เห็นพ้องตรงกันว่าหากกัมพูชาไม่ดำเนินการเด็ดขาดเนี่ยเกาหลีใต้ก็ควรแสดงพลังตอบโต้ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการทางทหารหรือว่าตัดความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อที่จะปกป้องพลเมืองของตัวเองโดยตอนนี้ครับรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยออกมาเปิดเผยว่ามีชาวเกาหลีใต้จำนวน หนึ่งพัน คนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสแกมเมอร์หรือว่าการฉ้อโกงออนไลน์ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้หลอกลวงและก็ได้รับความเสียหายเนี่ยจำนวน สามร้อยสามสิบ คนแล้วคดีที่อยู่ระหว่างตรวจสอบนั้นก็มี เจ็ดสิบเก้า รายนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทวีความรุนแรงเกิดขึ้นก็เพราะว่านักศึกษาของเกาหลีใต้ครับถูกทรมานจนเสียชีวิตไปซึ่งถือว่าเป็นจุดชนวนที่แสดงความไม่พอใจอย่างหนักและอัปเดตรายงานล่าสุดออกมาครับกับการตอบสนองของเกาหลีใต้เองก็ได้มีการสั่งจัดตั้งคณะทำงานรัฐบาลประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมนั้นเดินทางเข้าไปเป็นหัวหน้าคณะที่กรุงพนมเปญนอกจากนี้ครับก็ยังยกระดับคำเตือนการเดินทางไปยังกัมพูชาด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีอาชญากรรมแพร่ระบาดและก็ยังมีหนึ่งรายงานครับก็คือทางการเมืองอินชอนของเกาหลีใต้นั้นออกมาเปิดเผยว่าได้มีการระงับการรับสมัครสำหรับโครงการกลุ่มเยาวชนอาสาสมัครการแพทย์ระหว่างประเทศซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็จะมีการรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้แต่ล่าสุดนั้นทางเมืองอินชอนครับก็มีการระงับโครงการดังกล่าวเพราะคำนึงถึงอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งรวมไปถึงการลักพาตัวการกักขังที่มุ่งเป้าไปยังชาวเกาหลีใต้แล้วยังมีอีกหนึ่งรายงานครับก็คือเกาหลีนั้นจอที่จะตัดงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทเนื่องจากการตอบสนองที่ไม่เอาจริงเอาจังของรัฐบาลกัมพูชาแม้ว่าเกาหลีเนี่ยจะร้องขอความช่วยเหลือก็ตามแต่ก็แทบไม่ได้รับความร่วมมือเลยซึ่งก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่ารัฐบาลเกาหลีกำลังเริ่มทบทวนงบประมาณความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศซึ่งมีมูลค่าเนี่ย สี่แสนสามหมื่น ล้านวอนต่อปีหรือว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทโอ้โหแต่ละอย่างที่เกาหลีจัดมาเนี่ยมันหนักมันอ่วมมากๆกับเขมรนะครับถ้าเกิดโดนไปเนี่ยหนักแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการส่งกองกำลังพิเศษเนี่ยเข้าไปในเขมรหรือว่าหน่วยสืบสวนแต่ก็ยังมีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้กัมพูชาเริ่มพลิกลิ้นมากขึ้นล่าสุดครับมีรายงานอัปเดตออกมาก็คือพบตัวชาวเกาหลีใต้ แปดสิบ คนแล้วซึ่งก็มีการอ้างว่าทั้งหมดเนี่ยมีความสุขดีและก็ปฏิเสธที่จะกลับประเทศหลังจากที่เกาหลีใต้เองครับประกาศส่งกองกำลังพิเศษมายังกัมพูชาในวันนี้เพื่อตามหาชาวเกาหลีที่สูญหายไปและก็ไม่ทราบชะตากรรมในกัมพูชาอีก แปดสิบ คนตอนนี้เขมรบอกว่าเห็นแล้วซึ่งมีความสุขดีแล้วยังมีการแถลงด้วยครับว่าขณะนี้ชาวเกาหลีใต้ทั้งหมดนั้นถูกควบคุมตัว โดยตม.กัมพูชาและก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีโอ้โหการประกาศครั้งนี้ของเขมรเองถือว่าเป็นการพลิกลิ้นอย่างสิ้นเชิงนะเนื่องจากก่อนหน้านี้รัฐบาลกัมพูชาครับพยายามบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดและก็ระบุว่าไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการหายตัวไปของชาวเกาหลีและก็ปฏิเสธความรับผิดชอบในเรื่องนี้ตลอดมาเลยนะคือพอเกาหลีถามเนี่ยเห็นพลเมืองฉันไหมแปดสิบคนไปไหนทำไมหายตัวไปแบบนี้เขมรบอกว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นนะในชาติฉันเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนแต่อาจจะเป็นชาติอื่นก็ได้ที่ทำแบบนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขมรออกมารับเองนะครับว่าปลอดภัยดีนี่แหละครับคือเป็นศูนย์กลางแห่งสแกมเมอร์ขนาดเกาหลีก็ยังโดนนะเหมือนเกาหลีเขาก็รู้เลยครับว่าจะจัดการยังไงต้องเด็ดขาดแบบนี้นะครับคือเด็ดขาดแบบ สี่ห้า วันนะจบเลยนะครับจบแล้วส่งกองกำลังเข้าไปทันทีโดยเขมรเนี่ยจะกล้าไม่ได้นะครับเพราะเกาหลีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะถ้าเกิดกัมพูชาอยากมีปัญหากับเกาหลีเนี่ยคือต้องคิดใหม่เลยนะครับเกาหลีเป็นพันธมิตรและก็สามารถขอความร่วมมือยังนายกไทยได้ผู้นำเวียดนามก็ได้นะครับไปลาวเนี่ยเกาหลีก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นมาเลอินโดเกาหลีก็ได้นะครับเรียกว่าเขมรก็จะโดนล้อมเลยถ้าเกิดเกาหลีเดือดถึงขนาดต้องใช้มาตรการทางทหารปั๊บเนี่ยไม่รอดยังไงก็ไม่รอดนะครับรอดยากมากไม่แน่นะครับอย่างที่ผมบอกไปอาจจะ support ไทยสนับสนุนไทยเราก็ได้เพราะในช่วงแรกเนี่ยไข่หลายลูกทั้งห้าร้อยปอนด์ หนึ่งพัน ปอนด์ สองพัน ปอนด์ก็มาจากเกาหลีทั้งนั้นซึ่งก็เป็นการเล็งไว้แล้วแหละครับถ้าเกิดมีก๊อกสองขึ้นมาเขมรตายสถานเดียวตายอย่างเขียดดูแล้วเนี่ยเกาหลีเขาเอาจริงเอาจังมากนะครับเขาไม่ปล่อยง่ายๆนะนี่แหละครับเล่นกับชาติที่มันพลิกลิ้นแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะครับคือมีแผนหนึ่ง สอง สาม สี่จากเบาไปหาหนักต้องแบบนี้ครับเบาไปก่อนยื่นไปก่อนประท้วงไปก่อนยี่สิบครั้งยี่สิบครั้งเนี่ยเขมรตอบมาหกครั้งนะครับแล้วเป็นการตอบปัดส่งไม่เกี่ยวกับฉันคือตอบแบบนี้ทุกครั้งเลยพอเกาหลีโมโหเกาหลีฉุนเนี่ยมีมาตรการทางการทูตและก็เหมือนจะเป็นการตีข่าวทั่วประเทศเลยนะครับเหมือนออกซีรีส์แหละตีข่าวแบบใหญ่มากๆสแกมเมอร์เขมรสแกมเมอร์เขมรเขาไม่อยากให้พลเมืองประเทศเขาเนี่ยไปเที่ยวเขมรแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับไทยเราเอาแบบนี้หน่อยจัดหนักจัดเต็มหน่อยผมเชื่อว่าถ้าเกิดฮุนเซนเจอแบบนี้ไม่กล้าชูคออย่างแน่นอนก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามอัปเดตกันได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลานี้รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย